มาดูที่ลัคนาราศีมังกร ดาวตำแหน่งนี้ก็เริ่มต้นช่วง เดือน มกราคม โดยเฉพาะดาวใหญ่นะครับ ดาวที่ใช้เวลาโคจรอยู่2 ปีครึ่งต่อราศี ก็คือดาวพระเสาร์ เสาร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวตนุลักษ์หรือดาวประจำตัว ของลัคนามังกร เมื่อพูดถึงลัคนามังกร เสาร์โคจรอยู่ในเรือนภพสหัชชะนี่ก็ ถือว่าได้เกี่ยวข้องกับสังคม มีภารกิจ หลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับผู้คนเพื่อนพี่น้อง เสร็จแล้วก็ในแต่ละเดือนก็ไปดูจังหวะการโคจรของพระเสาร์ในนวาง พอเริ่มต้นปีมาพระเสาร์นวาง จะโคจรในราศีสิงห์เรือนภพมรณะ จะเป็นลักษณะของค่าใช้จ่าย ความเดือดร้อน การเดินทางไกล กับบรรดาสังคมเพื่อนพี่น้องต่างๆ แล้วก็ตลอดทั้งปี 2569 พระเสาร์ก็จะโคจรอยู่ในเรือนภพสหัชชะ โยกถึงลัคนาโดยตรง แล้วก็เป็นดาวประจำตัวของคุณ จึงจำเป็นที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องวางแผนในการใช้ชีวิตโดยเฉพาะ การคบคน ควรจะเสริมมงคลแก่ตัวเอง มงคลอันยอดเยี่ยม มงคลอันสูงสุด ก็คือการไม่คบคนพาล ถ้าคบคนพาลสันดานชั่วก็จะพาตัวอัปลักษณ์เสื่อมศักดิ์ศรี ระวังเรื่องของการคบคนให้มาก สำคัญตรงนี้นะครับ ลัคนาราศี มังกร เพราะว่าคุณจะได้พบเจอเกี่ยวข้องกับผู้คนในสารพัดรูปแบบ เจอทั้งมิจฉาชีพ หรือแม้แต่คนที่มาคอยเบียดบังเบียดเบียนในเรื่องต่างๆ แต่เพื่อนที่ส่งเสริมก็มีมาก เขาจะอยู่ง่ายกินง่ายก็ไปดู ความหมายสัญลักษณ์ของกัลยาณมิตรเพื่อนที่ดีเป็นยังไง ยามจนยามจากยามเจ็บ ยามไม่ใช่รปภ.นะครับ ยามจะหมายถึงเวลา เขาอยู่กับเราเขาดูแลเราไหม โดยเฉพาะเพื่อนที่คอยตักเตือน คอยสงเคราะห์ คอยนำทางไปสู่ความก้าวหน้าความเจริญเนี่ย คุณใส่ใจดูแลเขาไหม คบหาไหม คนแบบนี้ หรือไปคบหาเฉพาะเพื่อนที่สนองกิเลสตัณหา กินดื่มเที่ยวด้วยกัน ใช้เงินด้วยกัน พอคุณไม่มีเงินไม่มีทอง คุณก็กลายเป็น หมาหัวเน่า เหมือนคนไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี ก็เป็นเวลาที่ลัคนาราศีมังกรจะต้องพิจารณา ในการคบหาเพื่อนพี่น้องที่จะเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็เรื่องของ การเดินทาง ก็จะมีมากขึ้น เรื่องของ การพบเจอกับ ทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีก็จะมีมากผิดปกติ แต่ขณะเดียวกัน ราหู ก็จะโคจรเป็นเกษตรช่วงกลางธันวา ไปจนถึง กลางมีนา ราหูนวางจะเข้ามาได้วรโคตอยู่ที่ภพการเงิน นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ลัคนาราศีมังกรจะมีการขยับขยาย ฐานะตำแหน่งแล้วก็เรื่องของการเงิน ดูดาวราหูตลอดทั้งปี 2569 เนี่ยก็นับว่า เป็นช่วงแห่งการขยับขยาย แล้วก็เป็นช่วงที่จะต้องลงมือทำ อยู่ง่ายกินง่ายและบางครั้งก็ต้องใจใหญ่ใจถึง ให้พิจารณาดังนี้นะครับเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอด ไม่ใช่นอนรอทรัพย์รอโชคอยู่กับที่ต้องลงมือทำ ราหูตลอดทั้งปี 2569 ก็จะให้คุณต่อดวงชะตา ยกเว้นบางเดือน ที่ดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาร่วม ก็จะเป็นช่วงต้นปี วันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม ช่วงนี้เป็นช่วงเหนื่อยกับการเดินทางเหนื่อยกับผู้คนและมีเรื่องต้องเสียทรัพย์ บางคนก็อาจจะพลัดพรากจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ มีเหตุต้องพลัดถิ่นที่มีเรื่องเหนื่อยยาก ที่จะต้องทำ บางคนก็อาจจะได้ทำงานที่หนักขึ้น เหนื่อยขึ้น แล้วค่อนข้างจะใช้ความเข้มแข็งอดทนเป็นพิเศษ แต่ก็จะสามารถดำเนินการไปแล้วก็ผ่านไปได้ ในช่วง ต้นปี หลายสิ่งหลายอย่างก็จะ ต้องใช้ความเข้มแข็งอดทน พอสมควร ในการดำเนินชีวิต แต่พอเข้าช่วงกลางปี มันจะมีจังหวะที่ดวงเศรษฐีมาเยือน คือช่วงที่ดาวโคจรเข้าเรือนภพพันธุ ดาวอะไรบ้าง ก็ตามตำราของครูบาอาจารย์ ลัคนาราศีมังกรเนี่ย เป็นราศีประเภทอัมพุ อัมพุราศีก็คือสัญลักษณ์ของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ หรือสัตว์น้ำ ก็จะมีราศีมังกร ราศีมีน ราศีกรกฎ นี่ก็เรียกว่าราศีประเภทอัมพุ ครูบาอาจารย์ท่านก็ให้จำว่าอัมพุพลจุ่งแจ้งสี่สถาน พุธศุกร์ชีววานส่องสร้อย อีกจันทร์ประภัยพานรุจิเรขคุณย่อมแสดงใช่น้อยยศนั้นถึงพญา ก็หมายความว่าช่วงที่ดาวพุธและศุกร์ โคจรเข้าสู่ราศีเมษเป็นสี่แก่ลักษณ์หรืออยู่เรือนพันธุ ช่วงนี้ แม้ดาวศุกร์จะโคจรเป็นประเกษตรจากภพกัมมะ พุธเข้ามาเสริมได้คู่ธาตุ หรือแม้แต่ดาวพุธหรือศุกร์ดวงใดดวงหนึ่งก็ได้โคจรอยู่ ส่วนดาวพฤหัสนั้นผ่านไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นพฤหัสอยู่ด้วยนี่ก็นับว่าเด่นมาก พุธศุกร์ชีววานส่องสร้อย อีกจันทร์ประภัยพานรุจิเรศก็คือพระจันทร์ โคจรเข้ามาในเรือนนี้ด้วย ซึ่ง ในขณะที่พูดอยู่นี้วันที่3ธันวาคม จันทร์ก็เป็นมหาจักรอยู่ที่เรือนพันธุ ดวงใดดวงหนึ่งนะครับ 2 4 5 6 4 ดวงนี้ดวงใดดวงหนึ่ง โคจรอยู่ในเรือนพันธุเป็นสี่แก่ลักษณ์ท่านเรียกว่าดวงอัมพุเกณฑ์ คุณย่อมแสดงใช่น้อยยศนั้นถึงพระยา แบบนี้เขาเรียกว่าดวงนักปกครอง ดวงก้าวหน้า ดวงเศรษฐี แต่ก็ยังมีอีก บางช่วงจะเรียกว่า ดวงอุดมเกณฑ์ ดวงอุดมเกณฑ์ก็คือปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์ เรือนดีทวีคูณกรรมกูลอริเขา โอ้ อันนั้นราศีปัสสาวะ อันนี้ราศีอัมพุเนาะ ราศีอัมพุ ราศีอัมพุเนี่ยจะมีดาวอังคาร พฤหัส เสาร์ และก็ราหู 4 ดวง ดวงใดดวงหนึ่ง อยู่ที่เรือนพันธุคือเรือนนี้นะครับ ที่ราศีเมษโคจรเข้ามาหรือตามพื้นดวงมีอยู่ ก็ยิ่งดี ส่วนคนที่ไม่มี ดวงแบบนี้ก็รอจังหวะการโคจรเข้ามา ซึ่ง ดาว อังคาร จะเข้ามาตรงนี้เนี่ย คือราศีอัมพุเนี่ยจะมีอังคาร มีพฤหัส มีดาวเสาร์แล้วก็ราหู โคจรเข้ามาในเรือนพันธุ ปุตตะและสุภะ พันธุก็คือราศีเมษ ปุตตะคือราศีพฤษภ แล้วก็ สุภะก็คือราศีกัน สามราศีนี้เมื่ออังคารพฤหัส เสาร์หรือราหูดวงใดดวงหนึ่งโคจรเข้ามา ก็ถือว่าได้เกณฑ์เศรษฐีเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์ เกณฑ์ยอดเยี่ยม ซึ่งในปี 2569 จะเป็นช่วงเดือนพฤษภามิถุนายน ที่ดาวอังคารจะโคจรเข้ามาที่ราศีเมษและเป็นเกษตราธิบดี สำหรับลัคนามังกรเนี่ย อังคารเป็นดาวลาภะด้วย มาอยู่ในราศีเมษเรือนพันธุ โอกาสที่จะได้การได้งานมีความมั่นคง โอกาสที่จะได้ที่ดินที่อยู่ที่อาศัยได้รถราพาหนะ มีสูงมาก ท่านเรียกว่าดวงอุดมเกณฑ์ ของราศีมังกร ซึ่งปีนี้ก็ช่วง เมษา นะกลางเมษาไปถึงช่วงพฤษภาคม ดาวอังคารเข้าสู่ราศีเมษก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนา ราศีมังกร นอกจากนั้น ก็รอจังหวะดาวที่ มีคุณต่อดวงชะตาโดยเฉพาะอังคารโคจรได้ตำแหน่งที่ดี ในเดือนธันวาคมนี้อังคารอยู่ภพวินาศแต่ก็มีกำลัง แต่จะมีกำลังมากที่สุด เขาเรียกว่าอังคารมหาอุดเมื่ออังคารโคจรเข้ามังกร อังคารคือดาวลาภะเข้ามากุมลักษณ์อังคารคือดาวพันธุเข้ามากุมลักษณ์เป็นมหาอุด ภาระอันใหญ่ ที่จะนำความก้าวหน้าเกิดขึ้นแก่ตัวเองนำพาความสำเร็จ แต่อังคารคือความขยันหมั่นเพียรการลงมือทำ กล้าได้กล้าเสียถึงไหนถึงกันไม่เกรงกลัวต่ออะไรทั้งสิ้น นี่เรียกว่า ช่วงที่ลัคนามังกรจะเจริญก้าวหน้าในปี 2569 ไม่เท่านั้นกลางปี พระฤหัสบดีในฐานะเป็นดาวภพ สหัชชะ ราศีมีนและดาวภพวินาศ ถ้าแปลในความหมายที่ดีก็จะแปลว่าคนที่คอยเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลัง ของเก่าสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้น หรือบรรดาเพื่อนพี่น้องผู้เป็นกัลยาณมิตรต้นปี โคจรอยู่ในภพอริย่อมมีปัญหา ระวังเรื่องของการคบเพื่อนพี่น้อง แต่พอ2มิถุนายนเป็นต้นไป ตลอดปี 2569 กลางปีเป็นต้นไปพฤหัสบดีเข้ามาที่ภพปัตตนิเล็งลัคนาโดยตรง พฤหัสบดี เป็นมหาอุดมีกำลังมาก คุณจะได้เพื่อน ได้มิตรได้ผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วงไหนดีที่สุด จะพบเจอแน่แท้แน่นอนโดยเฉพาะมิตรผู้คอยเกื้อหนุนสนับสนุนกันมาตลอดทุกภพทุกชาติ เจอแล้วอย่าปล่อยคนนี้ไป ควรจะ คบหา ผูกพัน เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน แล้วก็ หาความรู้หรือการศึกษาเพิ่มเติม ช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาร่วม อาทิตย์โคจรเข้ามาร่วมกับ ดาวพฤหัสบดี ก็จะเป็นช่วงวันที่ 16 กรกฎาคม ไปจนถึง ช่วงวันที่ 16 สิงหาคม ช่วงนี้ดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับพระฤหัสอาทิตย์มหาจักร กับพฤหัสบดีเล็งลัคนาและดาวที่จะตามอาทิตย์มาเรื่อยๆก็คือ พุธและศุกร์ ซึ่งเมื่อดาวเหล่านี้เข้ามา ร่วมกับพฤหัสรวมอาทิตย์ด้วยเนี่ย มันคือความสำเร็จของชีวิต จากการได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ การได้คบบัณฑิตคบกัลยาณมิตรนำพาให้เกิดความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ถ้าภาพรวมเนี่ย ตั้งแต่ช่วง ปลาย เมษากุมภา ขออภัยปลายเมษา พฤษภามิถุนากรกฎาเป็นต้นไป ถือว่าเป็นช่วงแห่งความเจริญก้าวหน้าของชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างยิ่ง นี่คือการโคจรของดาวใหญ่ๆที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตา แต่ก็จะมีบางช่วงที่อาจจะมีเรื่องที่จะต้องเดินทางไกล คือช่วงที่ดาวอาทิตย์เข้าสู่ภพมรณะ จะเล็งที่ราหูเป็นระยะแห่งการเกิดคราสในดวงชะตาแบบจรนะครับ คืออาทิตย์เข้ามาที่ราศีสิงห์วันที่ 16 สิงหาคมไปจนถึง วันที่ 16-17 กันยายน อาทิตย์เป็นเกษตรมีความเข้มแข็ง เล็งกับ พระราหู สองดวงนี้เข้มแข็งทั้งคู่ ดวงหนึ่งคือต่างถิ่นต่างประเทศแดนไกลทรัพย์มรดก วัดวาอารามผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุน แล้วก็หมายถึงความป่วยความเจ็บด้วย ราหูเป็นดาวการเงิน มีความมั่นคงเข้มแข็งแต่พอเล็งกันความหมายแบบนี้ก็คือว่า โอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นเพื่อประกอบอาชีพการงานนั้นมีอยู่ มีเหตุต้องเสียทรัพย์เหน็ดเหนื่อยแต่จะสำเร็จ จะไม่เหมือนช่วงต้นปีคือช่วง วันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ อาทิตย์โคจรมาอยู่ฝั่งนี้อาทิตย์อ่อนกำลังถือว่าอาทิตย์ดับแล้วมาดับในเรือนการเงินในเรือนการเงิน อาทิตย์ดับในเรือนการเงินเกิดคราส วันที่ 17 กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นช่วงที่เกิดสุริยคราส ก็มีเหตุให้เสียทรัพย์เปล่าๆช่วงนี้ก็ต้องระวัง แล้วก็จะเป็นช่วงที่พุธศุกร์ก็โคจรมาร่วมด้วย ระยะเนี้ยเป็นระยะที่ คุณ อาจจะถูกหลอกถูกโกง มีคนประสงค์ทรัพย์ ห้ามการค้ำประกัน งดเรื่องของการลงทุนเพื่อหวังลาภผลประโยชน์ ให้ผ่านช่วงหลังสงกรานต์ไปก่อน จำไว้ให้ดี มิเช่นนั้นก็มีเหตุให้เสียหายมาก แล้วคุณก็จะเป็นที่นิยมของคนที่ประสงค์ทรัพย์มากเพราะอะไร ก็เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นก็คือช่วง ปลายธันวามกรา อาทิตย์พุธศุกร์กลุ่มลัคน์อังคารเข้าร่วมด้วยนะครับ ดาวกลุ่มนี้มารุมมาตุ้มที่ลัคนา ล้วนส่งผลดีต่อดวงชะตา เรื่องของโชคลาภวาสนา และถ้าในพื้นดวงชะตาท่านใดมีดาวพฤหัสบดีรับดาวกลุ่มนี้อยู่ โอกาสได้โชคได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งก็มีมาอีก ก็ต้องไปดูพื้นดวงชะตาแต่ละคน แต่นี่คือช่วงที่ดาวมารุมมาตุ้มกันอยู่ แต่ส่งผลดีต่อดวงชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้เกิดความมั่งมีร่ำรวยมีรายได้ลาภผล แล้วหลังจากนั้นอาทิตย์ก็จะโคจรเข้า 13 กุมภาพันธ์ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ที่เรือนภพการเงินอาทิตย์เป็นประและดับ พุธศุกร์ตามไป ก็มีเหตุที่จะต้องเสียทรัพย์ จากความผิดพลาดคำลวงและอังคารเข้าด้วยก็คำยกยอปอปั้นของผู้คนทำให้คุณหลงเชื่อหรือโน้มน้าว บางคนก็จะถูกเรื่องของอบายมุขเข้าครอบงำแต่ที่สำคัญไม่มีอะไรทำคุณได้ถ้าคุณไม่โลภไม่หลง รู้เท่ารู้ทันนะครับ แล้วก็ช่วงที่ดาวกลุ่มนี้มารุมกันอยู่เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องต้องเดินทางไกล มีเรื่องเร่งด่วนต้องจัดการและมีเหตุให้เสียทรัพย์ นี่ก็จะเป็นช่วงกุมภามีนาไปจนถึงวันที่ 14 เมษายน ผ่านนั้นไปถือว่าปลอดโปร่งโล่งสบาย ช่วงที่คุณมีโอกาสเจ็บตัวอุบัติเหตุบาดเจ็บผ่าตัด ดูพื้นดวงตัวเองด้วยแต่เฉพาะดาวจรคือช่วงเดือนมีนาถึงเมษายนนะครับช่วงที่ดาวอาทิตย์อังคารโคจรร่วมกับดาวพระเสาร์หากพื้นดวงชะตาท่านใดมีมฤตยูรับอยู่ที่ราศีมีนหรือที่ราศีกันก็ตามแต่ต้องระวังตัวเป็นพิเศษโอกาสที่จะเสียเลือดเสียเนื้อก็มีหรือบางทีก็อาจจะเสียทรัพย์เพราะผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหาเช่นเจ็บตัวผ่าตัดอุบัติเหตุผ่านช่วงปลายเมษาไปแล้วหลายอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นและค่อนข้างจะเจริญรุ่งเรืองมากๆแต่ขณะเดียวกันถ้าไปเทียบกับดวงเมืองก็ต้องย้อนกลับไปด้วยให้ระมัดระวังตรงนี้ก็คือช่วงที่ดาวพระเสาร์โคจรเข้ามาในราศีมีนจะเข้าเมษในระยะเวลาประมาณ 30 ถึง 32 ปีที่แล้วคือช่วงพ.ศ. 2539 และ 40 ช่วงนั้นเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งค่าเงินบาทลอยตัวประเทศไทยหลายคนล้มทั้งยืนเศรษฐกิจพังเป็นหนี้ IMF แล้วก็อยู่ด้วยความยากลำบาก ตอนนี้พระเสาร์ก็โคจรมาในตำแหน่งนั้นเหมือนเดิม เราก็ต้องดูว่าจะเกิดเหตุเพศภัยอันใด แล้วเราก็เตรียมรับมือ ลัคนามังกรเนี่ยเสาร์คือตัวเองโดยตรงเลยนะครับ แต่ดาวโคจรลักษณะนี้เขาจะให้ระมัดระวังที่สุดก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ และก็ การคบคนพาลหรือถูกคนพาลเบียดเบียน เพราะฉะนั้นเดือนที่ต้องระมัดระวัง ก็ตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 14 เมษายนนะครับ หลังจากนั้นไปความก้าวหน้าความสำเร็จความเจริญก็จะมีมาก แต่ก็อาจจะได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติเหตุบ้านการเมืองอยู่บ้าง ช่วงที่อาทิตย์เข้าพฤษภก็จะยังมาเจอมฤตยูนะครับ จากนั้นไปก็ถือว่า ค่อนข้างจะส่งอิทธิพลดีต่อดวงชะตา มองภาพรวมดวงชะตาลัคนาราศีมังกร ครึ่งปีหลังเป็นช่วงที่จะมีความเจริญความก้าวหน้าความสำเร็จ จะเริ่มเห็นผลมากๆช่วง ตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นไปนะครับ สำคัญคือความมุมานะความเพียรความพยายาม แล้วก็อย่าได้ประมาท อันนี้คือดาวใหญ่ๆที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตารวมทั้งในระยะบางเดือนที่จะต้องระมัดระวังตัว สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ